สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่านทั้ง FC ในประเทศและ FC ต่างแดนค่ะ วันนี้นิดวีแฟมิลี่จะพา FC ไปพบกับท่านเปาปุ้นจิ้นเมืองไทยกันค่ะ ท่านเปาปุ้นจิ้นเมืองไทยคนนี้ ก็เป็นคนตงฉินเหมือนกับท่านเปาปุ้นจิ้นเมืองจีน ไม่อวย แต่จะเตือนสติแบบแรงๆค่ะ เอ ท่านเปาเตือนสติใครกันนะ ไปติดตามรับชมและรับฟังเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ
เราก็ได้ทราบเพราะมันมีหลายเพจไปเปิดภาพของพี่สมเกียรติโรจนวรกมลทนายความลุงพลถ้าคุณผู้ชมจำได้คือทนายสมเกียรติเนี่ยจะช่วยเรื่องคดีป่าไม้ที่บอกว่าลุงลุกป่าเนี่ยนะฮะล่าสุดอยากให้ดูไลฟ์สดของทนายสมเกียรติเมื่อวานมันมีประเด็นที่หลายคนฟังพูดกันตามตรงนะฮะ
ค่ะ อืม
เราก็งงบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเพราะทนายสมเกียรติเนี่ยจากเนื้อหาหลักๆที่ไลฟ์สดเนี่ยนะฮะ เหมือนกับกำลังจะเตือนลุงพลน่ะว่าให้ถอยห่างยูทูบเบอร์หน่อย
ใช่ค่ะ
แล้วทนายสมเกียรติก็ยังบอกว่าลุงเนี่ยลุงรู้ตัวไหมทุกวันนี้ลุงอยู่กับยูทูบเบอร์เนี่ยนะฮะอยู่จนถึงขนาดที่ว่าจะออกไปทำมาหากินเนี่ยก็ไปไม่ได้
อืม
ทนายสมเกียรติยังบอกด้วยว่าถ้าเราจะรักลุงพลเราต้องส่งเสริมเขาให้ทำมาหากินอย่าอวยเขา กลับมาได้แล้วบอกกับลุงพล ภาพเวลาที่ลุงพลอยู่กับเหล่ายูทูบเบอร์เนี่ยนะฮะ จึงเตือนบอกว่าให้กลับมาได้แล้วจิตวิญญาณพรหมโลกเรียกกลับมากกอก
อืม
ให้เข้ามาสิงนายชัยพลตัวจริงนายชัยพลคนบ้านกกอกคุณต้องกลับมาอยู่กับลูกถ้าลุงพลจะไลฟ์สดขายเสื้อขายชาไม่ใช่จะต้องมีคนเนี่ยตามแห่ไปถ่ายกันเนี่ยนะฮะ ถึงเวลาที่ผมต้องพูดความจริงแล้วไม่ได้พูดเพื่อความเกรงใจมันเป็นการเกรงใจในทางที่ผิดต้องเตือนสติแรงๆลองฟังเสียงไลฟ์สดตัวนี้ดูหน่อยฮะ
คนอยู่บ้านก็ไม่ต่างจากคุก เพียงแต่เป็นคุกข้างนอก คุกทางใจ นะครับ นะฮะ ทำไมผมถึงเรียกว่าคุกล่ะครับ ก็มันไปไหนไม่ได้อะครับ มันไปไหนไม่ได้มันไม่ต่างจากคุก นะครับ จิตใจเขาถูกคุมขังเอาไว้ นะการดำเนินชีวิตของเขาถูกคุมขังเอาไว้ ไปไหนก็มีแต่คนตาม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 ถ่าย ขอโทษนะครับจะผายลมยังไม่ได้เลยครับกลัวเขาถ่ายติด ต้องไปแอบผายลมเงียบๆหรือเปล่า นี่พูดใช้คำเพราะแล้วนะไม่อยากใช้คำหยาบนะ วันก็ยังดีกว่าไปอยู่ในเรือนจำ ดีกว่าไปนั่งร้องเพลงอยู่ในห้องขังสภ.กกตูม นะครับผมเปรียบเปรยให้ท่านฟังว่าลุงพลก็เหมือนติดคุกนั่นนะครับ มันเครียด ใครบอกลุงพลไม่เครียดเครียด ป้าแตนเครียดไหมเครียด
คุณผู้ชมครับพอวันนี้ทนายสมเกียรติเตือนลุงพลแรงๆเรื่องยูทูบเบอร์หลายคนก็บอกเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะเท่ากับว่ายูทูบเบอร์เนี่ยเราจะเห็นนะฮะปรากฏการณ์เนี่ยที่ผ่านมาด้วยยูทูบเบอร์ก็จะรายล้อมลุงพลไปหมดจะกินข้าวจะอะไรยังไงคือลุงต้องมียูทูบเบอร์ตามตลอดจนกระทั่งทนายสมเกียรติบอกลุงพลคุณกลับมาอยู่กับลูกได้แล้วคุณไปนั่งกินข้าวกับลูกบ้างก็ได้ไม่ต้องมีคนพวกนี้ตามไป ล่าสุดวันนี้ทนายสมเกียรติไลฟ์สดใหม่ครับคุณผู้ชมฮะโดยภาพวันนี้ของทนายสมเกียรติยืนยันนะครับบอกว่าเอ้าเนี่ยที่ผมพูดไปเนี่ยเมื่อวานนี้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจจริงๆทนายสมเกียรติบอกว่าเอาจริงที่ผมเตือนลุงเนี่ยผมมีความ
อืม เป็นห่วง
รักและห่วงใยคือทนายสมเกียรติเอาจริงนะฮะคืออาจจะไม่มีใครกล้าเตือนลุงวันนี้ทนายสมเกียรติบอกผมเนี่ยจากใจก้นบึ้งผมรักและห่วงลุงนะผมถึงเตือนลุงเพราะมีบางคนตั้งคำถามบอกเอ้าถ้าทนายสมเกียรติรักลุงพลจริงๆทำไมทนายสมเกียรติไม่เตือนส่วนตัว
อืม
ทนายสมเกียรติก็อธิบายในไลฟ์สดเช้าวันนี้บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคือมันเหมือนกับตอนนั้นเนี่ยนึกขึ้นได้ก็เลยพูดออกไป
ค่ะก็พูดออกไป
เนี่ยนะฮะเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ขอโทษลุงพลแล้วกันนะกับป้าแตนถ้าคำพูดของผมเนี่ยทำให้ลุงพลกับป้าแตนไม่สบายใจแต่ก้นบึ้งผมรักคุณและผมก็อยากเตือนคุณด้วยความเป็นห่วงจริงๆลองฟังเสียงทางด้านทนายสมเกียรติวันนี้เลยฮะ
ที่ได้มีการพูด เหมือนกับคล้ายๆฝากข้อความไปถึงลุงพลเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี นะครับ แล้วก็มีเจตนาที่ดีอย่างเปี่ยมล้น นะครับแล้วก็ขอให้ลุงรับฟังคำนี้เป็นคำติชมอย่าหาว่าเป็นคำด่า แล้วก็ทนายคนนี้เนี่ย เป็นทนายวิชาชีพเนี่ยเป็นทนายมืออาชีพที่พร้อมจะลุยไปกับลุงอยู่แล้ว เพียงแต่ลุงเองจะต้อง รักษาตัว ทนายเก่งขนาดไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นทนายมากี่คนก็ตามแต่ถ้า ตัวความเองไม่รักษาตัว นะครับไม่ระวังภัย ที่จะมาถึงตัวเอง นะครับทนายที่เก่งขนาดไหนก็ช่วยไม่ได้ครับ
มันมีอันหนึ่งน่าสนใจทนายสมเกียรติบอกว่าวันนี้ คือยูทูบเบอร์เนี่ยเหมือนกับมาบอกทนายสมเกียรติบอกเนี่ยมันเหมือนกับมีรถนะพยายามจะขับไปวนหน้าบ้านลุงพลแล้วลุงพลเองเนี่ยเขาก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะทนายสมเกียรติก็บอกว่าอันนี้ต้องระวังเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีการส่งคนเนี่ยเหมือนกับจะมายั่วให้ลุงโมโหแล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดลุงไปปะทะกับเขาอีกเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ กล้องวงจรปิด
จะเอาตรงนี้ไปอ้างว่าถอนประกันตัวลุงพลเพราะถือว่ากำลังมีการคุกคามข่มขู่เนี่ยนะฮะซึ่งตรงเนี้ยทนายสมเกียรติก็บอกลุงพลต้องระวังวันนี้เราก็เลยไปเจอทนายสมเกียรติบอกว่าเตือนลุงพลเรื่องยูทูบเบอร์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วอยากให้ลุงพลเนี่ยลองไปกินข้าวกับลูกโดยไม่มียูทูบเบอร์บ้างที่สำคัญก็คือว่าเอาจริงจะนัดเจอลุงพลเนี่ยหลังๆเนี่ยนะฮะก็เจอกันยากเหลือเกิน
อืม ค่ะ อืม
เพราะสำหรับทนายสมเกียรติเนี่ยเขาดูคดีเรื่องป่าไม้ทนายตั้มเนี่ยไปดูเรื่องคดีเกี่ยวกับน้องชมพู่ล่าสุดเนี่ยเหตุผลจริงๆเนี่ยนะฮะที่อยากให้ลุงพลถอยห่างก็คือจะได้มีโอกาสคุยกันเรื่องคดีบ้างเพราะทุกครั้งเวลาไปเนี่ยยูทูบเบอร์รายล้อมหมดเลยสองก็คือว่า
ค่ะ ชมพู่
ป้องกัน
การถูกกล่าวหาว่าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานก็คือว่า ภาพอะไรต่างๆเนี่ย
ยูทูบเบอร์บางทีเนี่ยบางทีชอบไปถ่ายนู่นถ่ายนี่จนชาวบ้านเนี่ยเขาโวยขึ้นมาถูกไหมฮะว่ายูทูบเบอร์กำลังคุกคามแล้วยูทูบเบอร์ก็เป็นคนของลุงตรงนี้แหละมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ลุงเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์สุ่มเสี่ยงถ้าเกิดวันหนึ่งเขาไปขอถอนประกันเนี่ยนะฮะและปรารถนาดีลุงต้องอยู่กับครอบครัวโดยไม่ต้องมีกล้องบ้างลองฟังเสียงทนายดูหน่อยฮะ
ใช่ ค่ะ อืม
เด็กทั้งสองคือหลานเนี่ยรู้สึกว่ามีความกดดันไปทางอ้อม อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ ก็สงสารเขาก็พยายามทำตัวเป็นพ่อ ผมก็มีลูกชายใกล้เคียงอายุเขา ใช่ไหมครับ วันที่เขาต้องถูกคุมขังอยู่ที่สภ.รู้ไหมลูกเขาทุกข์ขนาดไหน รอพ่อผมจะรอพ่อ แล้ววันนี้เมื่อคุณมีเวลาแล้วคุณควรจะอยู่กับลูกอ่ะ
อืม
ไม่ใช่การตะเวนตรงนั้นทีตะเวนตรงนี้ทีผมก็เลยสะท้อนความเป็นพ่อ และอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้เลย
อืม
ผมเองก็โทรศัพท์มาคุยกับผมแล้ว
อืม
จริงๆเขาก็บอกเขาดูแลครอบครัวเขาอยู่แล้วแต่ผมในความรู้สึกผมว่าไม่เพียงพอ
อืม
คุณให้เวลา YouTube มากกว่าครอบครัวคุณ
ก็มองว่าเอ๊ะขัดแย้งกันแล้วหรือเปล่าจะแยกทางกันไหมทำไมถึงออกมาพูดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียนตามตรง หนึ่งเขาเป็นนายจ้างนะ ไปไม่ไปไม่อยู่ที่ผมนะอยู่ที่เขา แล้วถ้าเขาคิดว่าผมทำงานดีอยู่แล้ว ก็ใช้ต่อนะครับทีนี้ปัญหาคือเรื่องส่วนตัวความรู้สึกอาจจะไม่ชอบหรือว่าอาจจะรู้สึกหงุดหงิดบ้าง ก็ไม่เรื่องที่แปลกเพราะผมกับลุงพลก็เคยปะทะกันตั้งหลายรอบในเรื่องการแสดงความคิดเห็นแยกให้ไม่ได้ว่าให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายนะ คือจริงๆยูทูบเบอร์เหล่านั้นก็ควรจะพิจารณาเองได้บ้าง ถูกไหม อย่ามุ่งแต่หวังถ่ายเพื่อเอายอด sub ยอดอะไรแล้วแต่เนี่ยอย่า นะครับ ควรจะปล่อยให้ลุงได้ใช้ชีวิตของเขาบ้าง ความเป็นตัวของตัวเขาเองเขาก็จะค่อยๆหมดไปถ้าวันนี้เราปล่อยเขาทำอย่างเงี้ย ผมเองก็มองว่าเป็นเพื่อนผมแล้วนะคืออยู่กันมาเกือบครึ่งปีแล้ว เหมือนเขาเป็นเพื่อนผม วันนี้ผมก็เห็น
เพราะฉะนั้นเอาจริงทนายสมเกียรตินี่ต้องถือว่าเป็นทนายที่แกก็พูดตรงนะฮะ คือปกติเราจะไม่เห็นทนายจะเตือนลูกความอย่างเงี้ยแต่อันนี้เตือนตรงๆเลยแล้วด้วยความเป็นจริงเนี่ยทนายสมเกียรติก็ยังต้องทำคดีให้กับลุงพลอยู่ดี คือพูดแบบนี้ไม่รู้ลุงพลจะชอบหรือไม่ชอบแต่ก็เตือนด้วยความรักและเอาจริงฮะชีวิตลุงเนี่ย พูดไปแต่หาผมไปโยงคนนั้นคนนี้หมอปลาที่ถอยห่างก็บอกว่าลุงเปลี่ยนไปลุงจำได้หรือเปล่าทำไมหลายคนถอยห่างออกจากลุงจนกระทั่งวันนี้ทนายสมเกียรติยังไม่ได้เปลี่ยนไปนะฮะแต่เตือนด้วยความรักว่าลุงต้องถอยห่างจากบางกลุ่มบ้างไม่ได้ว่าเลิกคบแต่ต้องมีชีวิตของตัวเองบ้าง
นี่แหละค่ะ คือตัวตนที่แท้จริงของท่านทนายสมเกียรติ มีแต่ความรัก ความปรารถนาดี และความจริงใจให้กับทุกๆท่าน และลูกความของท่านทุกๆรายค่ะ แอดนิดวีบถึงได้มีความรัก เชื่อมั่น และศรัทธาในตัวทนายมากค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเก่า FC บางท่านอาจจะยังไม่เคยได้รับชมและรับฟังค่ะ แอดนิดเลยนำมาเสนอให้ได้รับฟังกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ